โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยทุกคนครับ <coughs> โอ้มาผมเจ็บคอเลย <laughs> อ่าตอนนี้เราก็อยู่ในเกม พี พี เอส เอส พี พี นะครับผมนะก็เป็นเกมที่อ่าเอามาจาก พี เอส พี นะผมนะเอามาลงมือถือนะผมแล้วการเอาไฟล์เนี่ย มาให้เรา port เล่นอยู่ในเกมครับผมอ่ะแล้ววันนี้เราก็มาเล่นเกมของ Mask Rider กันนะผมนะ ก็ผมกะว่าจะมาเล่นหลายรอบแล้วแต่ผมก็ไม่ได้มาเล่นสักทีนะผมนะก็ รอบนี้ก็กลับมาเล่นแล้วนะผมนะไม่รู้เสียงเกมดังหรือเปล่านะครับ ถ้าดังก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อย อ่า ปรับแล้วกันนะผมนะมาเริ่มกันเลย อ่ะเรามาดูของตัวเกมก่อน
さあ、ショータイムだ。
นี่เป็นแบบนี้แล้วผมนะ บอกเลยว่าติดลิขสิทธิ์แน่คลิปนี้ดูทรงแล้วเนี่ยฮะ ผมผมขอบอกก่อนผมมีทุกตัวเลยครับผมนะ นี่ มาเดอร์สเกลโห Eternal โอ้โหเต็มไปหมดเลย นี่ นี่โทระคัมโบ มาเดอร์ <coughs> ดับเบิลดีเค แล้วก็มีคิบะ นะผมนะ โอ้เดนโอคาบุโตะ ฮิมิกิก่อนอันนี้เป็นตัวอะไรบ้างผมลืมพูดเลยอันนี้เบรดนะผมนะ อันนี้ไฟ ริวคิครับผม อ่าอันนี้มันชื่ออะไรวะ ผมจำไม่ได้แล้วอะไรวะ คูกะแล้วก็อ๋ออากิโตะตัวเมื่อกี้อากิโตะทุกคน อ่าตัวเกมก็จะประมาณนี้นะผมนะ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมในเพลงนะไม่เป็นไรถ้าโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมตัดเพลงออกแล้วกัน อ่าวิซาร์ดนะผม อืม ภาพอาจจะกลางหน่อยนะผมเพราะเป็นเกมเก่าเนาะ อืม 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 โอ้โหวิซาร์ดร่างสีแดงครับผมอะร่างมังกร อ่าอันนี้ล่าสุดก็คือเป็นวิซาร์ดนะผมแต่ความจริงล่าสุดนี่เป็นมาเดอร์อะไรนะอ่ากามุใช่ไหม <coughs> แต่ว่าในนี้เป็นวิซาร์ดนะผมนะ
仮面ライダースーパークライマックスヒーローはスーパーヒーローソードだ。
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน <coughs> เนี่ยผมผ่านทุกด่านแล้วทุกคนนะผมปลดล็อกหมดแล้วเห็นไหม นะปลดล็อกหมดแล้วทุกคน เนี่ยผมผ่านหมดแล้วนะ
ミッションを選んでくれ。
quest อะไรพวกนี้เนี่ย แล้วก็หลังจากที่ผมทำ quest เสร็จปุ๊บเนี่ย
行きたい場所を選んでくれ。
เราก็ได้เป็นทางด้านของตัวละครมาแล้วตัวละครผมแม่งมีโคตรเยอะเลยทุกคนนะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวละคร
コンピュータと対戦するモード。
มา นี่ครับผมตัวละครผมเปิดล็อกทุกตัวแล้วทุกคนนะนี่ไม่ต้องลง mod นะทุกคน เราแค่เล่นด่านทุกคนนะก็จะมีแบบเยอะแยะเลยนะผมเนี่ยเห็นไหมสกงสกาวมีหมด เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเป็นดาร์กเดนโอกันดีกว่าครับผมนะ
お前たちは前座だ。
อ่าดาร์กเดนโอสู้กับ อันนี้แล้วกัน โฟเซ่โฟเซ่ร่างเข้าสุดยอดนะผมเดี๋ยวผมบอกเทคนิคให้ดูนะผมนะ ว่าเราจะเล่นโฟเซ่ร่างอ่าที่มันมันเอาตัวเนี้ยมาใส่เนี่ยทำยังไงครับผม <coughs> อ่าเราก็กดตรงนี้นะผม แล้วก็ กดตรงนี้ เนี่ยเขาเห็นไหมเนี่ยไอ้เฮียเฮียกดผิดกดผิด
キャラクターを選べ。
เนี่ยเขาเขาจะบอกว่ามันจะมีอนาล็อกอยู่เห็นไหมนี่นี่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเราต้องกดอ่า play นะผมไม่รู้มันภาษาอังกฤษทุกคนกดค้างครับผมเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมที่ผมกดเห็นไหมเนี่ยอ่า กดค้างครับผมแล้วก็กด กด
誰を選ぶんだ？
<coughs> แล้วก็ไปเลือก Meteor ทุกคนกดค้างนะอย่าเพิ่งปล่อยนะ เลือกครับผม
お前の釣りができそうなところがいいけど。
โอเคแล้วก็ปล่อยได้เลยครับผม โอเคเราเลือกด่านกันเลยกันเอาเป็นด่าน กว้างๆหน่อย อ่ะตรงนี้แล้วกัน อ่าเห็นไหมครับนี่ สีม่วงเหมือนกันเลย <coughs> โอ้ย
ぶっ潰す。
เอาวะ เอาเฮ้ย อวกาศมาแล้ว <coughs> จัดไป
さよなら。
そうはいかねえ。
combo ครับผมไม่ต้องไม่ต้อง combo อะไรมากครับผมเราจัดการได้หมดนะผม
決まりだな。
ปับ
おしまいだ。
โอ้ย ปาดก็ให้โอ้ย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 โดนแล้ว
さよなら。
ฮึบ
どうしたどうした。
そうはいかねえ。
ฮึบ
おしまいだ。
โอ้ยโอ้ย ฮึบโอเคลบ ปาดก็ให้
甘いな。
ถ้าไม่ตาย
そうはいかねえ。
さよならだ。
สลาก่อน ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายของฉัน
どうしたどうした。
อะไรกันนะหืม แกคิดว่าแกเก่งขึ้นเหรอ
倒されるのはてめえだぜ。
เอาละจงหายไปซะ ปัดก็ให้ อืม ฝีมือไม่แค่นี้เองเหรอ
ここまでだ。
นี่ฉันยังไม่ทันเอาจริงเลยเนี่ยโหยังไม่ตายอีกเหรอ
そうはいかねえ。
ここまでだ。
ไหน
もらった。
นี่ไง
そうはいかねえ。
เฮ้ยมันไม่ตายแล้วคนเลือดมันยังเหลือนิดนึง เว้ยเลยล่ะ ปาดปาดปาด
弱すぎるぜ。
เก่งมากมั้งผมปรับไว้สาม turn นะทุกคนนะตอนแรกมีสอง turn นะทุกคนอันนี้ผมปรับไว้สาม turn มา
そうはいかねえ。
อุ้ย
さよならだ。
ปาบเขาให้
甘いな。
ปาบปาบ
弱すぎるぜ。
そうはいかねえ。
โอ้ยโอ้ยผมโดนผมโดน
手応えのない。
เรียกเดนไลเนอร์มา โมโดน ปาดมาให้อ้าวบอสทักมาโอ้ยไอ้เชี่ยแม่งทักมากูโดนเลย
ここまで。
มาดิปาดปาดก็ให้ปาดก็ให้
手応えのない。
อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
弱すぎるぞ。
เรียกเดนไลเนอร์อีกรอบนึง
おしまいだ。
ปับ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 ไอ้เชี่ยไม่โดนเลยคุย
おしまいだ。
ตายแล้ว <coughs> มา ต่อเลย ปาบปาบ นี่ไง ขอจับหน่อยดิ
決まりだ。
ปาบก็ให้อุ้ยมันไม่ให้จับ ไม่ให้จับใช่ไหม มานี่เอ้ามันไม่ให้จับแล้ว กวนตีน
弱すぎるぞ。
ปาบ กวนตีน
弱すぎるぞ。
กูจับหน่อยไม่ได้เลยนะ โอ้โหแล้วที่มันโอ้หวยถอกเลย
おしまいだ。
ปาบก็ให้อะไรใครสั่งให้ดีชาร์จ
終わった。
ใครสั่งให้ดีชาร์จ โอ้โหโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
どうしたどうした。
โอ้ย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 
甘い。
อืม โห มากมาก
手応えのない。
ถ้าไม่ตาย
さよならだ。
ถ้าไม่ตายของฉัน ปิดฉากกันเลย เมื่อกี้มึงเป็นร่างมีซีโอแล้วมึงเก่งมากเหรอ
どうしたどうした。
มีซีโอกระจอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอดาร์กเดนโอ
倒されるのはてめえだぜ。
ตายไส้เปรต หนึ่งเม็ดนี้ให้เธอคนเดียวบอกให้ ผมปรับอ่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ここまでだ。
เอ พี ซี นะให้โหดแล้วทุกคนแต่มันโหดได้แค่นี้จริงๆผมปรับโหดเท่าที่จะโหดมากแล้วทุกคน
やった。
ฮะ อ่อนแอจริงๆไปแล้ว ก็เป็นถามว่าเกมเนี่ยมันเล่นเล่นแล้วคลายเครียดไหมพี่โอ้คลายเครียดมากเลย คุณเลือกอะไรอ่ะผมเดี๋ยวผมเลือกดีเคทแล้วกัน
通りすがりの仮面ライダーだ。
ดีเคทร่างแรก ผมเอา
覚えておけ。
ผมเอาเป็น อากิโตะแล้วกัน
キャラクターを選んでくれ。
เอ้ย อากิโตะ แล้วก็อาวุธประจำตัวผมขอเป็นนี่ อาวุธของ Rider Fight แล้วเราก็เล่นเป็น
キャラクターは誰にするんだ？
ดี เอ็น
楽しませてもらう。
มาศึกครั้งนี้ ดี เอ็น จะขอสู้ด้วย เอาตัวนี้เรียกมา
ステージを選べ。
มา ดูสิว่าระหว่าง ดี เอ็น กับ ดี เค นะใครจะเก่งกว่ากันอ๋อมันต้องผมอยู่แล้วใช่ปะ
撮ってみるか。
ดีเคร่างขั้นที่หนึ่ง
すべての世界。
今でも
ก็มาสิครับวัยรุ่น
ナマズは食べられる。
ラウンドワン。
で決める。
อ๋ออ๋ออ๋อ เวยอะไรล่ะ ปาบให้แม่งไม่ให้จับอีกแล้ว
ちょっと冷たいぞ。
นี่ไง ยิงโชว์โอ้ย อุ้ยอุ้ย
とどめだ。で決める。
กวนตีน มันต้องเต็มสองหลอดครับทุกคน
まあこんなもんか。まあ、
โอเค
まあこんなもんか。
เล่นไหมเล่นไหม ปาบปาบ เฮ้ยแม่งหายตัว โอ๊ย
決まったね。
おっと。
กูก็ โอ้โหไอ้เหี้ยคือกำลังจะทำเลย ดูครับดูครับปั๊บ โอ้ยทำไม่ได้เปลี่ยนร่าง อาคิโตะ โอ้ยโอ้ยโดน ป้าบป้าบ
よし、
ข้าไม่ตาย
後悔させてやるぜ。
ป้าบไรเดอร์คิก
行くぜ。
ลาก่อนไอ้หนุ่มน้อย อย่า เต็มคันเลเวลเต็มตรงกลางอกอืม
よし。
เป็นไงล่ะมึง ฮะนี่กูปัดปัดฝุ่นเลยเฮีย ตบมือสองครั้ง มึงเป็นแค่บอทมึงสู้กูไม่ได้เลยไอ้หนุ่ม
まあこんなもんか。
ปาดให้ ต่อย
甘いぜ。
โอ้โห ปาบปาบ แปลงร่างโอ้โหเชี่ย อาชิโตะนี่กูถีบเลย
まだまだ。
ฮะแค่เนี้ย <laughs> กระจอก
ここも俺の世界じゃない。
ไปแล้ว โอเคตัวเกมก็ประมาณนี้กันละกันนะผมนะก็วันนี้แค่มาเล่นกับความเฉยๆเพราะว่าเราไม่มีเกมเล่นแล้วนะผมนะโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอของผมด้วยนะครับให้เป็นรูปสีดำเนาะ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะผมใครที่อยากให้ผมสอนโหลดเกมนี้นะผมนะลงบนมือถือก็ผมเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับแต่คุณต้องกดไลค์ถึงสิบไลค์ยี่สิบไลค์นะผมนะเดี๋ยวผมจะมาสอนเลยนะผมนะโอเคงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับไปแล้ววัยรุ่น